นับสนุนโดยโครงงานปรุงแต่งน้ำปลาเ็กป้าโตปลาเ็กดีปลาเ็กแซ่บปลาเ็กปรุงซุกแซ่บสะอาดถึกลักอนามัยกานัวนัวโครงการก่อสร้สางเส้นทางรถไฟเล่าเวียดนามเมนว่าจะเริ่มโครงการก่อสร้สางในถ่ายปี2 0 2 3นี่ทนผพ้ชมสวัสดีทนผพ้ชมมาบอกข่าวกันเติมสำหรับเรียองงานโครงการก่อสร้สางเส้นทางรถไฟรรหวางนคกวิจินรไปหาทางสสโซเวียตนามนีม่ถื่ว่า ได้มีการลงข่าวอย่างต่อเนื่องในส่วนที่ปีหลายปีผ่านมาเนาะทนผู้ชมโดยเฉพาะแมนแอดมินเองกับนี่แหละผู้หนึ่งที่ว่าได้ค่อยติดตามโครงการในการก่อสร้างเพื่อให้ทนผู้ชมได้ครับผู้ผข่าวสารบ้านเมืองที่เกิดขึ้นในบ้านเฮาสนั้นโครงการนี่ก็ถือว่าเป็นโครงการใหญ่ได้ทนผู้ชมที่ว่าเป็นโครงการที่ลงทุนมหาศาลอีกเส้นเดียวกันแต่เป็นโครงการหัวมือเราวางต่างประเทศ กับโซปปลาวโดยเฉพาะแมนเวียดนามกับซอปปลาในทนผู้ชมถือว่าโครงการนี้แมนเป็นโครงการออกซูทะเลน้ำเล็กของโซ,โซเวียตนามถือว่าบานเฮานี่แมนว่าบบมีทะเลนในเมื่อก่อนแต่ว่าเดี๋ยวนี้นี่มีทะเลอะไรๆเป็นอยังจิงวา่าซันประเทศลาาเองถือว่าได้รับสัปปะทานจากประเทศเวียดนามในการก่อสร้างท่าเรือน,น้ำเล็กของสสโซ,ซเวียตนามเป็นประเทศที่ ถือหุ่นลลยกวาเจากของประเทศเสียอีถ้าผสมสน,นั้นโครงการนี้ถือว่าเป็นโครงการหนึ่งเพื่อหวังออกสู่ทะเลเพราะประเทศลาาเป็นประเทศทีแลนด์ล็อกสนั่นเพื่อจอาให้มันถึงจุดประสงค์เป่าไม้ในการทีหันจากประเทศที่บ่มีทางออกสู่ทะเลเพื่อนก่อได้เอาเส้นทางซ้ายนี้เป็นอีกจุดเส้นทางหนึ่งในการในการทีเสื่อมจอดไปถึงทะเลสนัน้นเพื่อนจึงเปิดในการก่อสร้างเส้นทางรถไฟแห่งนี้จากนาครวิญจันทร์ไปถึงโซโซอเวียตนาม เบื้องต้นตามขาดคณีว่าพึ่นจะเริ่มก่อสร้สางนับตั้งแต่ทางไ้เดนเวียดนามมหาทาแขกอนแล้วระ่ะที่สองจิงสืบต่อดำเนินการก่อสร้สางจากทาแขกแขว้ํามวนมหานาครวีจันต์ตามเพียนการที่วางว้โครงการก่อสร้สางสินทางรถไฟเล่าเวียดนามเมนว่าจะเริ่มดำเนินการก่อสร้สางในปลายปีนี้ปลายปีนี้ก็คือปลายปี2003นี่แหละท่านผู้ชมโดยโครงการก่อสร้สางทางรถไฟเล่าเวียดนามที่เชื่อมต่อ แต่นคนวิยงจันทร์ไปหาทาเหือบวงอ่านเป็งหาตินสาธารณรัฐสังคมนิยมเวียดนามแมนจะเริ่มต้นดำเนินการก่อสร้างในป่ายปี2003นี้หาต้นปี2 0 2 4โดยทานจันทรสิทธิไสยประธานบริษัทปีโตรเรียมเทรดดิ้งเล่ามาหาสนเป็นบริษัทผู้สำรวจและออกแบบพัฒนาโครงการก่อสร้างสินทางรถไฟเล่าเวียดนามได้ก่าวกับทานคำพันพมรมถัด ประธานองค์การกวดก่าแหง่งรัฐเมื่อบรุนมานีวา่าถ้าทุกยางเป็นไปตามขาดหมายโครงการดังกล่าวแมนจะเรลิมก่อสร้างในปลายปีนี้หรือไต่บาททําอิตในปีหนา้าขาดคณีนนไ้ยะาการทําอิฐในการก่อสร้างแมนจะเริิมก่อสร้างในส่วนของไซเรนเวียดนามหาเมืองทาแขวแคว้งขมวนเว้นได้ยะาทางห3 9่งอยกเม ซึ่งขาดว่าจะมีการนำํำทึ้นจากสถาบันการเงินสากลมาก่อสร้างในภาคส่วนนีก่อนโครงการดังกล่าวจะมีมูลค่าการลง่งทุนทั้งหมดประมาณหาตื่นดอลลาร์สหรัฐระยะทางรวมทั้งหมดแต่นครนิวิงจันทร์สซปโปโลาาไปหาทาเฮือวงอ่านแขวงหาตินสาธรารณสังคมนมนมุมเวียดนามประมาณหาห44กิโลเมตรเส้นทางรถไฟเล่าเวียดนามดังกล่าว เป็นส่วนหนึ่งของโครงการล้าโลจิสติกลิง์หรือว่าทิปโปเอลส์งบริษัทปิโตเรียมเทรดดิ้งเลาามหาส่วนนะฮบไฟเคียวเป็นครูหัวมือกับรัฐบาลเลาวและเวียดนามเพื่อพัฒนาและดำเนินธุรกิจการพัฒนาโครงการสางทางรถไฟเลาาเวียดนามเป็นหนึ่งในการจัดตั้งผันขยายแนวทางนโยบายของภาครัฐในการบรรลุวิสัยทัศน์ รัฐบาลเล่าและยุทธศาสตร์การพัฒนาประเทศศาสตร์วารวยการหันเปลี่ยนประเทศที่บ่มมีชไซเดนติดกับทะเลให้กการเป็นประเทศที่เสียมยงและเสียมจอดทางบกเน่ใส่การส้างผลประโยชน์สูงสุดทางด้านเศรษฐกิจสังคมให้แก่สองประเทศในการจัดตั้งปฏิบัติโครงการท่านผู้ชมสำหรับโครงการที่เจะก่อส้่งเส้นทางรถไฟระหว่างเวียดนามล่าเล่าละเวียดนามในครั้งนี้ถือว่า นอนอยู่ในโครงการหนึ่งที่จะออกสูเทเรแต่ห้เอากับบอท่าน,นไดู้รายละเอียดชัดเจนว่าโครงการนี้แมนเป็นโครงการที่มีขนาดล่างแบบไรท่าพผู้มเพราะว่าใน,ในปัจจุบันนี้ยู่ทีระฒนาเรามี2มาตรฐานด้วยกันก็คือ1มาตรฐานล่าง1เมตรหรือว่าเมตรเกรดตัเองท่พนผส้มส่วนที่2ก็คือมามาตรฐานสแตนร์ดเกรดหรืออื่นอีกอย่างหนึ่งก็คือเส้นทาง ล่างระบบล่างที่มีขนาดความก่วงางอยู่ที่1.43หาเมตรถือว่าเป็นเส้นทางมาตรฐานของรถไฟความไวสูงหล่าจีนที่ว่าเสียมจอดระวังโซป,ปจีนและก็โซป,ปรลาลาในการนําใส่เส้นทางดางกก่านี่ถือว่านอนอยู่ในโครงการไซ้ไหมของโซปจีนแต่ว่าโครงการนี้เพื่นบ่ท่านไดระบุชัดเจนมาว่าขนาดล่างเทา่าไรแต่ว่าในเบื้องต้นที่เ้าหูเขาวๆาํากันแมนถือว่าเป็น ล่างมาตรฐานสเตนลดเกรแสนันเขากัมาเบิงน้ากันตือนไปอีกว่าโครงการนี้จะเกิดตามแผนการที่เพิ่นได้ขาดวังไหวบอเพราะว่าเขาเองนี่ก็แน่นอนไ้ถทางหากว่ามีโครงการแล้ว แน่นอนกระตองอยากให้มันเกิดขึ้นการเกิดขึ้นนี่มันกะมีทั้งบวกและก็ทั้งลบทั้ง,ลบ,งลบนี่อาจจะแต่ต้องถึงที่ดินของพอม่ปัทาชนแต่แน่นอนขาดว่าเพิินก็หนาจะวดเซยให้ตามสมควรแหละแต่ว่าส่มัมทัน่เข้จใจนี่เอากับบฮู้เป็นส่วนตัวก็อยากได้ไว,ไว้ไหวนะแต่ว่าหอกก้อตเบิ่งควมเป็นจริงนัานส่วนว่าผลประโยชน์ที่จะเกิดทั้งบวกมันก็จะหลเพราะว่ามันจะเป็นการที่ส่งเสริมทางด้านเศรษฐกิจและก็รส่งเสริมในการ ไปการมานี่ให้มันสะดวกสบายย,ะสะสยิ่งขึ้นโดยเฉพาะแมนประชาชนผูติยูได้แล้วเส้นทางทีจะตัดผ่านก็จะได้เกิดผลประโยชน์ไปนาเส้นเดียวกันแต่ก็มันก็จะเกิดผลประโยชน์ในระยะยาวถ้าผู้ชมมันจะบ่แม่นว่าเกิดในภพยนังที่ว่าเกิดการโกอส้างสําเร็จบาทหนึ่งบาทเดียวมันเป็นไปบ่ดยมันต่ คอยขยับขยื่นไปในอนาคตมันจะดีขึ้นแน่นอนคือกันกพอเห็นเส้นทางรถไฟเล้าจีนผ่านมานี่กัมีห้างเสียงกระบ,บนหน่อยไลแตตว่าฮ้างบึงหอดคูมเมอร์นี่ก็เห็นได้ว่าทุกอย่างนั้นมันไปดีดีหลายมีแต่ว่าภาวนาอย่าให้มันเกิดขึ้นในทั่วประเทศในขอบเขตทั่วประเทศขอบใจเสรัไการตามมาส้วมสบายดี